พิมฐา เจ้าแม่แคปชั่นยืนหนึ่ง ช่วงนี้โควิด พิมฐาโพสต์อินสตาแกรม รูปภาพพร้อมแคปชั่นเด็ดๆ ทำเอาเพื่อนๆดารานักแสดง แห่คอมเมนต์กันยกใหญ่ เด็ดสุด หนุ่มแบงค์ธิติ ก็ได้มาคอมเมนต์เช่นกัน จะเด็ดแค่ไหน ดูกันเลย คนอื่นเขาแค่กดไลค์รูปคุณ แต่เรากด save เลยนะ 555 อยากถามคุณว่า จะน่ารักไปไหน เผื่อจะได้ตามไปด้วยงับ ร้อนๆแบบนี้ ไม่อยากอยู่บ้าน อยากอยู่ในสตอรี่คุณมากกว่าครับ เด็ดสุดต้องยกแคปชั่นนี้ ไทม์ไลน์เดียวที่อยากรู้ คือไทม์ไลน์อยู่คิดถึงจังครับ รูปภาพที่พิมฐาโพสต์ คือรูปเท้าและทะเล แบงค์ธิติเข้ามาคอมเมนต์ นั่นนิ้วหรือจุดจุดจุด งานนี้พิมฐาไม่ตอบกลับ ไม่รู้งอนแบงค์อะเปล่า แซวเก่งจริงๆคนนี้ ถ้าเขางอนขึ้นมา จะง้อไม่ไหวนะ อีกหนึ่งไทม์ไลน์ที่อยากรู้คือ ไทม์ไลน์ถึงจะรวย สอบถามครับ ถ้าแดดแรงมากๆ ใจเราจะละลาย เพราะความร้อนหรือความรักนะครับ ก่อนเปิดไทม์ไลน์ ช่วยเปิดอ่านไลน์เราก่อนได้เปล่า แคปชั่นล่าสุด ตอนนี้ทุกพื้นที่ก็เสี่ยงหมดอะ ที่ไหนมันจะปลอดภัยเท่าในใจเราอะ เนอะ งานนี้มารีเบิร์นเนอร์ ได้เข้ามาคอมเมนต์ วันหลังคิดแคปชั่นให้มั่งจิ